โอ้พี่น้องเบิ่งครับเอาได้พอแล้วอู้ละโงกเหลือง เป็นจุ่มเลยนี่หนึ่งหมู โอ้ยงามงามครับพี่น้องยางมาจนเมื่อยพี่น้องเอ้า สาวลินพอยังนะครับ เอาอีกแล้ว โอ้ย ละโงก
มา
โอ้ยคือไงเท่
อืม
ว้าดพี่น้องคุณ
พี่ โอ้ย
โอ้ยเบิ่งไกลๆพี่น้องโอ้ยเห็นเต็มเต็มตาเลยโอ้ยงามบ่ครับพี่น้อง
ว่าแม่นสิบ่ได้พ่อเนาะ อืม
อย่าลืมกดติดตามและ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ
ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพอกับบาเบสสาวลินครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าดาวครับ มื้อนี้ก็ วันที่สามสิบเอ็ดครับเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้มาไม้ แถวบ้านบาเบสครับไม้เขื่อนตะเกาครับปลาเขื่อนตะเกา ตำบลกับเสื่องอำเภอกับเสื่องจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง ไปเป็นรุ่นน้ำกันครับว่าสิมานบ่ครับมื้อนี้ แต่ตอนนี้สาวลินก็ได้พอเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ไปไปเบิ่งกันครับว่าสาวลินพอเฮ็ดอีหยังครับ ไปหอยกับพอเลยครับดอกแรกแห้งมันครับอู้ไข่ตัวนี้ไข่เห็ดละโงกครับพี่น้อง
อืม
อุ้ยหนึ่งไข่ ดอกแรกแห้งมันเอ้าสองตัวนั้น สองดอกแรกแห้งมันครับไป เอาไปเอิ่นหมูเอิ่นเพื่อนเด้อ
งูขาวเนาะพี่น้อง
โงกขาว มันมาเด้อครับมื้อนี้สาธุ อู้
โอ้ เขาแนมบ่เห็นสิเบส
มาเบก็พอแล้ว
อื
นี่เห็ดเขาไข่ลังเลพี่น้อง
ม ไข่ลังเลพี่น้อง
เห็ดเขาไข่
บ่ถืกฝนถ้าถืกฝนน่ะคือสิไปแล้วล่ะจ้า
ตัวนี้งามแห้งเลยนี่จุ่มหนึ่งก็อีกบานหนึ่งครับปลาดาวมานแล้วครับอู้
โอ้
เอาไปเอิ่นพี่น้องเพิ่นเด้อ
ไปเอิ้นหมู่
อืม อุ้ย
อืม ขอเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
เห็ดหยัง คือเห็ดอะไร
เห็ดหยังเห็ดเบื่อบ่เออ
โอ้ยคือตีเจ้าของแห้งเลย อุ้ยเห็ดเบื่อป่ะเนี่ย
เห็ดเบื่อ
อืมเห็ดเบื่อเห็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อเห็ดเบื่อ
เห็ดเขาไข่ขาวพี่น้อง อืม แล้วก็ดอกตูมน้ำ ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่
ไปบ้าไปขึ้นไป
นี่พี่น้อง เห็ดไข่ไข่ขาว เห็ดขาวไข่ อืม อุ้ยจูมใหญ่ตัวนี้ งามงาม สาวลินมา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 เบิ่งหยังพี่น้อง เบิ่ง อุ้ยเอาเบียดพอแล้วนึกว่าสิบ่ได้พอซะแล้วดอกจูมจูม กำลังมื่นตากบพี่น้อง อืมพี่น้อง ได้งัดทั้งงัดอยู่เนาะสาวลินเนาะ
จ้ะ
บื้อ
ว่ามันสิบ่พอเนาะ
ละโงกขาวพี่น้อง
ผู้ใดก็บ่กล้ากินเห็ดเดี๋ยวนี้ ย้านแห้ง
งานพอเห็ดเบื่อ นี่เบิ่งดอกหนึ่งครับบานบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย แต่ก็เอาเด็ด เอาดอกทิ้งไว้เป็นเสือครับแล้วก็เอาขาไปแกงกินได้อยู่ครับเพราะสปอร์อยู่ใต้ใบใต้ดอกครับ เก็บเอาดอกเด็ดแล้วก็ขยำบานไปจังสิไหม ปล่อยเป็นเชื้อไปจังสิเหมือนกันมาไปสินี่ ขยำไปเลยปึ๊บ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 นี่คือการเฮ็ดเชื้อปล่อยเชื้อ ไปจังซี่ ขึ้นโพ่นก็ได้ แล้วก็ ส่วนขานี่เอาไปแกงกินได้ครับบ่มีสปอร์บ่เป็นหยังนี่ นี่ ไปแกงกินได้นี่ แซ่บครับพี่น้อง <laughs> กึดกึดดีคือกัน <laughs> โอ้ยระมัดระวัง เฮ้ย เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก พี่น้อง
นี่เป็นยังมันมันมีให้
เห็ดปวกไฟ
สามดอก
โอ้
<laughs> ขาบ่
ย เอาอุดไปขึ้นเดี๋ยวเพิ่นสิน้ำสิเข้าหูเพิ่น เอา เอา บุ้ยปวกไฟพี่น้อง กำลังหัวกระสุนเลยเนาะ
ปวกกินขามาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
มันใหญ่มากบ่ได้เนาะ
อืม ถือปวกกินขา
ใหญ่มากก็ยาก
อันเลยพี่น้องอุ้ยดอกสอยเบิดครับ ปล่อยเป็นเสือไปครับ พี่น้องอือปวกไม่ไม้
เฮ็ดก็สิขึ้นล่าเลยจ้ะ
<laughs> ไก่สิขึ้นล่าแล้วพี่น้อง แต่ยังกินได้อยู่ได้นี่
พอขึ้นเทิง
เอา
แม่นออกหลายๆ
นึกว่าสิ บ่เหลือให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้เบิ่งกันแล้วเนาะ นึกว่าสิเบิดไปแล้วพี่น้อง เอ้ยแต่ยังเหลืออยู่ละโงกเหลือง เหลืองแก้มสม นี่มันสิออกเหลืองๆสมๆเนาะตัวนี้เนาะสาวลินเนาะ งามอยู่ดิ คือจังไดคือเบาอยู่ลึกแท้ อืมหากใหม่ โอ้โห ขุกขี้ดินเลยพี่น้อง หวานแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง เก่าดอกมันบ่เก่าจุ่ม
แปดดอก
แม่นบ่ หนึ่งสองเออแม่นแปดดอกเลย เฮ้
นี่ห้อยเขาเอา
ยไข่
เขาเหยียบ เขาเหยียบกันเขาเหยียบมันนี่
ไข่ไข่ ยังเหลือไข่
เขาเก็บเอาแล้วนี่
โอ้ย
เก็บเอาไปหลายหน่วย
อืม
ตาย ยังมีเหลือหลอดสายตาผ่านปลาอยู่ครับพี่น้อง <laughs> เอาอยู่เรียงเหลือให้เราเก็บดูครับพี่น้อง ไปมาแล้วครับผมพี่น้องอุ้ย
ดอกจิ๋วเลยจ้ะ
เบิ่งฝนตกใส่หัวเหลือมมองๆเลยพี่น้อง
จิ๋วเลยจ้า
ดอกเหลือมมองๆเลยเน้นหน่อย
นิดหน่อย กำลัง
<laughs> นี่
โผล่อันนี้พีมัน
อันนี้อีก อันนี้จูมใหญ่ครับพี่น้อง
นี่จ้ะ โอ้
อลังการ พูดนะ ใหญ่ๆงามๆ อืมบวกขาวพี่น้องขาขน คือบ่มีหมูหลายๆเนาะสาวดิน ว้ายปกติเพิ่นสิเป็นหมูเลยเนาะ งามๆอู้เห็ดแปลงพี่น้องเบิ่งจุ่ม ป๊อด ใหญ่แห้งครับ บัดแต่เห็ดเขาไข่พี่น้อง เก็บเลยครับสาวดิน
เก็บได้บ่ โอ้ยขาลึกอยู่อี
อืม
ไม่ได้รวมเลยนะ
ขายาว เบามันยาวเนาะ
อืม
ปอกเขายาว ส่วน ส่วนสิสุดทุ่งเท้าเขาเนาะ
อู <laughs>
อู้ คักเลยดอกนี้ อุ้ยปอกยาวคักพี่น้อง เบิ่งแต่ดอกใหญ่อ่ะ อุ้ย นึกว่าสิเบิด นึกว่าสิบ่มีให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันแล้วครับพี่น้อง เอ้ยยังเหลือให้อยู่พี่น้อง ไปจะรัดมาสองมือก็ได้มาอยู่เนาะสี่กับตาเนาะ สองมือสี่ตาก็โอเคอยู่ มือแรกสามตามือที่สองหนึ่งตาครับพี่น้อง
ขาใหญ่เลยตัวนี้
ไปอัปเดตมาก ไปอัปเดตไม้ปลาบันจรัดมากอะจนเมื่อยเนาะ
บ่ถึง ฝังลึกแห้งเนาะ ดินเขารวม ดินมันรวมไหม
อันนี้ให้มันบอกแล้วเขาปลาเห่านี่แหละจำไว้ มาตั้งแต่เช้านี่
เอ้ย
โอ้ยงามแห้งเด้อพี่น้อง
งาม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 
นี่
เบิ้ง
เบิ่งผลงาน อืม
โอเคครับ ไข่พี่น้อง ไข่เขียว
ไข่เขียว
เบิ่งพี่น้องเอ้ยไข่ ไข่เขียวไง
น้ำยังขังอยู่เนาะ
ไข่ลังแหล่ตัวนี้
น้ำเขียวนั่นแหละ
ลังแหล่ลังเขียวนั่น ไข่เขียว
เดี๋ยวมันมาออกคุกๆเต็ม
เบิ่งพี่น้อง ดอกไงกับ
ยังมี จู้มาอีกอยู่
จูมหนึ่ง อืมจูมกันใหญ่อยู่เด้ แต่บ่ใหญ่ซ้ำปลาดาวได้มื้อเช้าดอกอันนั้นจัมโบ้โพด <laughs> ใหญ่แห้ง อันนี้ไข่ขาวจ้าอุ้ยจูมงามครับพี่น้องงามของแท้เลยตัวนี้ขาเหี่ยว อุ้ย
คิดฮอดคันหน้าเนาะ
เบิ่งบ้านเลยพี่น้องอุ้ย แต่บ้านยังงามอยู่เลยครับ ยังสมบูรณ์อยู่เลยดอกอ่ะน่าสิพึ่งบ้านครับพี่น้องน่าสิถือฝนเมื่อคืนแล้วครับ งามแห้งงามแห้ง ขันมาเมื่อวานคือสิจุ่มๆงามๆเลยเนาะ ไปครับเป็นเสือไปครับไข่เขียวพี่น้องมึง ดอกไงครับ โอ้ งามงาม เอ้ยไข่พี่น้อง อันนี้ไปแล้วเป็นเสือไป เอ้ยงาม เอ้ย เขาไข่
โอ้ย
โอ้ยพี่น้อง ดอกไงคัก
บ่แม่นคะน้าเฮาออกคักดอก
ยังว่าอยู่นี่บ้านเบิดเร็วนี่ หลายแต่บ้านครับดอกจุ่มบ่เคยหลายครับพี่น้อง จุ่มพอบ่จักดอกเองเนาะ
จ้ะ
เอ้ยเรียงกันสี่ดอกเลยครับ
ที่ดอกแต่ว่าจุบสองบานสองพี่น้อง
จุ่มสองบ้านสองครับพี่น้อง เบ้ย งามงาม คุณนะ ระโงกขาวครับ
จะมีกัน
ยุง ขอไฟแช็กมาจุดอยากกันยุงเนี่ยเถ่า โอ้ย งามงาม เบิ่งพี่น้องเอ้ย
บ้านนี้
บ้านเหมือดอีกแล้วครับท่าน มันกำลังอาออก เสียเอาได้อยู่มั้งเอาไปลวกไว้แกงกินเอง
เย่ลวกใส่ให้เขาก็ได้ตัว
เออไป
มันก็พอได้อยู่
เอาปลางัดเลย
อืมบ้านนี้
งามอยู่ได้พี่น้อง มึงนี้ว่างนั้นมาเก็บได้จักดอกวะสาวลินฮะสาวลิน บางต้นนี้เฮาได้จักดอกนะตรงนี้ รอบนั้นไหม
เจ้ากับย่าดาวตัว
แม่นบ่
เอาเอา
เฮาได้จักดอกวะมื้อนั้น
เจ็ดดอก
ที่มันเรียงกันเป็นแถวน่ะ
เออเจ็ดดอก
ตอนนั้นมันยังจุ่มๆเลยมาทันเนาะ
มาบ้านนี้บ้าน
มาบัดนี้บ้านเบิด
ถ้ามาเมื่อวานได้พอดีที่เบ็ด
เอา
มันบ้านมาแล้ว
เอากระตานุ่งใส่บานเลย
รอบที่แล้วมันหลายอยู่เด้สิบกว่าดอกอยู่มั้งรอบที่แล้วน่ะ อันนี้นี่คุณ
นี่จุ่มจะจุ่มเลย
ทั้งในอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเป็นยังไง เครืออีเครือ อ่ะมุนๆก็เอาตีลงไปปล่อยเป็นเสือไป ดึงเอาอย่างเลย
นี่ถอนเลยแหละเพราะว่ามัน
<laughs> มันสื่นอยู่
มันบ้านเมิดอะจ้ะ
ดอกตุ้มมา
อันนี้ก็เป็นสื่น
ให้ละดอกตุ้ม
ได้ดอกตูม
บ่เอาน้ำดอกตุ้มมา
อ๋อ
มาเส้นยาถือดอกตุ้มดอกบานมาให้หนู
ตรงคุณ ดอกกำลังจุ่มๆงามเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ป๊อดจัมโบ้จัมโบ้ นี่เก็บทิ้ง นี่ เบิ่งครับพี่น้อง นี่อีกดอกนึง ห้าดอกนี่ โอ้ กำลังอ่อนๆอยู่ครับยังมันแก่ครับนี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยสองไข่
ถือเหยียบเนาะ
สองไข่หน่อย
มีคนมาก่อน
นี่สองไข่ใหญ่
สิให้รุ่นเด้อพี่น้อง <laughs> เจรุ่นใครนี่เด้อพี่น้องเก็บ
โอ้ขาหาย
คนเหยียบ ใครหน่อยค่ะ
อ่า
โอ้ยเองเก็บน้ำ
อืม โอ้ยจูม
เก็บน้ำถิ่มกัน
นี่ละโงกเหลืองครับพี่น้อง
มันหันสมเนาะ
สีส้ม ไข่ส้ม สีไข่ กับอีกเหลืองจุ่มหนึ่ง
ใช้เบิ่งว่าเป็นสองดอก
พี่น้อง
โอ้แล้ว
สมสมเลย
งามเนาะ
อืม
ออเรนจ์ออเรนจ์
โอ้ย
<laughs> สีส้มสีส้ม พูนพี่น้อง ละโงกส้มครับ
สี่ดอกเนาะ
สีดอกสีจูมครับ
นิดหน่อยกับลง
เบ็ดพอแต่ละโงกขาวครับพี่น้องโอ้ย
งามคัก
ไม่ได้พอละโงกเหลืองน้ำเขาเลย
อืม นี่งามคักพี่น้อง
ละโงกดงนี่นี่ ยังบ่ใหญ่นะครับพี่น้องเอ้ยยัง
ยังบ่ใหญ่ แต่ว่า
ยังบานขันบ้านนี่
ก็ว่าโอเค
เบลอเลยแหละนี่
พ่อพ่อรุ่นอยู่จ้ะ
โอ้ยกำลังงามๆอยู่ แต่มันบ่ใหญ่บ่แห้งเนาะ
อืม
มาแล้วครับพี่น้องอุ้ยปวกไฟพี่น้อง
มันควรสิมีออก
เอาปะงัดทั้งงัด
อืมงัดทั้งงัดกับดอกเดียวเลยบ่
<laughs> ดอกเดียวกับงัดทั้งงัดนี่แหละ มีดอกเดียวยังเห็ดปวกไฟครับพี่น้อง
อือ
เบิ่ง
เก็บเก
ขี่อ็ยู่
บอยู่
<laughs> ขี่อยู่ ปวงเข้าไป
ขามันบ่ขามันบ่ยาวดอก
ขาบนยาวตัวนี้ ขาสั่น
เนี่ยเฮ็ดตรงน้ำฝนขาบ่ยาว
งามงามครับพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย เน้นน้อย
อันนี้อันนี้คือ
บ่มีที่เก็บแล้วล่ะ
บ่าวเบสพ่อเด้อพี่น้อง
นี่สาวลินโพ
เช้าดินพอแต่จุ้ม
อันนี้สาวลินพ่อ
บลมบลหม <laughs> มันงกเหลืองครับพี่น้อง นู่นอีกดอกหนึ่งบานแล้ว
อู้บ้านนั้นได้เฮ็ด
ดอก
เบ็ดมันกินเฮ็ดอิหยังไปอีกเนาะเบ็ดนี่
บานครับ พี่น้อง
เหลือ
ละงูกสุ่ม เน้นหน่อยเน้นหน่อย
เห็นน้อยมากเนาะ เห็นน้อยเลย
พี่น้อง โอ้ยบานเบิดครับโอ้โห เป็นตาเสียดายแห้งครับ ขันมือว่านนี่งามเลยครับจุ่มๆเลยแหละพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนดี พอได้เก็บ จุ่มๆพอแต่บานๆเลย ปล่อยเป็นเสือไปครับพี่น้อง
อืม
เห็ดผึ้งเขาหน่อยพี่น้อง
โอ้ย
ยังมีเหลืออยู่ นึกว่าบาน <laughs> นึกว่า เน่าทิ้งไปแล้ว ป่ากับสาวลินไปทางไหนบ้างครับ โอ้ยมาเม็ดเก็บเองสินะ เห็ดเขาไข่พี่น้อง ไข่ขาวไข่ขาว นี่จุ่มงามๆโอ้ยสองจุ่มครับ โง่ขาวก็เห็น อึ๊บอืมโอ้เงาเงาป้าตัดขาเกือบขาด มาเลยครับผม พี่น้อง อือ
มันคือจะไม่ออกน้อย
ละงูกสม ละงูกเหลือง เหลืองเหลืองสมสม จุ่มเดียวเองพี่น้องบ่มีหมูเลยครับ
มาคนเดียวดีเลย
มาอัปเดตเห็ดเบื่อให้เบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ก็
ทำแต่เฮ็ดเบื่ออีก
ลงแล้วครับ ดอกข้อหักแล้วครับพี่น้อง ดอกจุ่มๆมื้อนั้นบ้านแล้วครับแง่บักยางไงเลยครับ โอ้ยใหญ่แห้ง เบิ่งให้เบิ่งขาเพิ่นนะเห็ดเบื่อเด้อพี่น้อง บาเบดเอิ้นเห็ดทุเรียนครับพี่น้อง ผิวเขาเป็นน้ำน้ำคือจังทุเรียนเห็นบ่ <laughs> เห็ดเบื่อเห็ดเบื่อ เดี๋ยวไปหาเก็บมากินเด้ออันตรายพี่น้อง ก็หอมดงพี่น้อง ไปทางเขาแล้วเบิ่งเบิ่งโคตรลงอยู่ โอ้ยเบิ่ง เบิ่งขาพี่น้อง โอ้ยข้าวหอมดง เอ้ย เถาเรียบร้อยปล่อยเป็นเสือไปครับ สามดอกเรียงกันเลยครับ
อือฮึ อือ
ยุงก็หลายครับพี่น้อง จูมเห็ดแป้งพี่น้องโอ้ ขาปันเห็ดเขาไข่เลยเว้ย ขาใหญ่ดี
โอ้โหเห็นแล้ว
เห็ดเพิ่งแดงหนาห่อพี่น้องนี่ ดอกงาม นี่ครับมาเบิ่งผลงานของเขื่อนตะเก้าเฮาอีกแล้วครับพี่น้องอีเห็นบ่ละโงกยังเหลืออยู่ครับพี่น้อง
ระโงกส่วนหลายเด้อจ้า เห็ดรวมบ่หลายปานใด
ครับ แล้วก็เห็ดเห็ดรวมก็อยู่ข้างล่างครับพี่น้อง พอเขาไข่น้ำแน่พอปอกไฟน้ำแน่เห็ดหลายชนิดครับมื้อนี้นี่แล้วก็เห็ดปวกไอ้โต้งน้ำฝนก็มีแน่อยู่พอได้เก็บอยู่สองสองชุสองกลุ่มมั้งสองหมู่แต่มันบ่หักบ่หลายครับโอเคครับก็สรุปว่าหมานอยู่ครับนี่หนึ่งกระตาพูนๆครับพี่น้องครับก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาเบสสาวลิน
เดี๋ยวเฮ็ดหยังออก
ประดานน้ำนั้นนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บาเบสสาวลินได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับบาเบสก็ขอขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับที่สนับสนุนบาเบสสาวลินขอบคุณครับบาเบสก็บ่มีหยังแล้วบาเบสก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับเอ้ยงามๆ